สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวกาฬสินธุ์ก็สิเดินทางไปเมืองภูเก็ตเนาะพี่น้องเนาะหลังจากว่าไปเที่ยวพัทยาเที่ยวเกาะล้านมาแล้วก็กลับมาสิลงเมืองภูเก็ตตอนนี้ก็อยู่สนามบินสุวรรณภูมิอยู่ชั้นสี่พี่น้องสิกำลังมาเช็คอินเช็คกระเป๋าโหลดใต้ท้องเครื่องเนาะพี่น้องเนาะคนหลายหลายระหว่างอยู่ในสนามบินอัปโหลดกระเป๋าแล้วก็สิพากัน ไปหากินข้าวกินน้ำพี่น้องเมื่อยเดินทางมาจากพัทยาตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเอ้ยบ่แม่นบ่ายโมงมาฮอดสนามบินก็ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองโมงสามโมงสามโมงกว่าๆพี่น้องสามโมงกว่าๆรถแล่นประมาณชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงเนาะคันช้าแหน่แท็กซี่เนาะคนหลายหลายพี่น้องสนามบิน ตอนนี้ก็เช็คบิลกินข้าวอิหยังเรียบร้อยแล้วเข้ามาข้างในแล้วพี่น้องเข้ามาข้างในหม้องทางรอขึ้นเครื่องแล้วพี่น้องรู้สึกว่าคนเยอะมาก แต่นี่ยังช่วงบ่ายเด้พี่น้องถ้าช่วงค่ำหรือช่วงเช้ายามเครื่องบินต่างประเทศเข้ามานี่คนหั้งมารวมกันนี่หั้งแต่หลายคักเด้พี่น้องอันนี้ยังว่าช่วงเครื่องบินบ่ทันได้ขึ้นทันได้ลงปานใดคนก็ถือว่าหลายพี่น้องหลายย่างสวนกันบึนบั่นบึนบั่นเขามารอสิขึ้นเครื่องพี่น้อง ภาพวิวข้างนอกค่ะพี่น้องหม้องรอขึ้นเครื่องเนาะอันนี้ก็ในสนามบินสุวรรณภูมิ ที่ว่าเราเช็คบิลอินเข้ามาแล้วก็มานั่งรอถ้าขึ้นเครื่องมาเมืองภูเก็ตเนาะพี่น้องก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้องเขาเอิ้นอันมารออยู่ไกลห้า เอ เอ ห้า พี่น้อง เอ ห้า เขาเจ้าเอิ้น เอ ห้า เนาะทางรอขึ้นเครื่องจะมาภูเก็ตเนาะ เอ ห้า มาสายการบินไทยพี่น้องสายการบินไทยมาเมืองภูเก็ตได้รอบค่ำรอบหกโมงครึ่งแต่ว่าก็มารออยู่ประมาณมาฮอดสามโมงกว่าๆมารออยู่สองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงพู้นล่ะพี่น้องภาพวิวก็สิประมาณนี้เนาะโซนที่ว่ามานั่งรอถ้าขึ้นเครื่องเนาะเครื่องบินก็จอดอยู่ข้างนอกพี่น้องอาจสิเห็นบ่แจ่มแหน่ปานใดเนาะเพราะว่า
สวัสดีค่ะมื้อนี้กำลังสิเดินทางไปภูเก็ตค่ะพี่น้อง
มันเป็นตาข่ายพี่น้องมันเป็นตาข่ายเป็นกระจกอยู่แต่ว่ากระจกตาข่าย
มารอเครื่องบิน เครื่องบินออกไอ้
สาวกาฬสินธุ์ถ่ายให้เบิ่งก็สิบ่เห็นปานใดแต่ว่าก็ได้เห็นภาพเห็นวิวเนาะ
หกโมงครึ่งพี่น้อง พอดีได้ตั๋วหกโมงครึ่งก็เลย
ว่าหม้องช่วง
ระหว่างรอเครื่องบิน
ที่ว่าเรามานั่งมารอสิขึ้นเครื่องมันเป็นจั่งใด
สิลงภูเก็ตเด้อพี่น้องเด้อเครื่องบินสิลงภูเก็ต
ทางสิไปเมืองภูเก็ตเนาะพี่น้องเนาะ
สาวกาฬสินธุ์กันเลย
มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อจ้ะเด้อสาวกาฬสินธุ์เอา
ให้พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องทางย่างออกมา เอ ห้าเอ
ภาพเอา
ห้า เนาะ
วิว
ทางย่างมาเอห้า
บรรยากาศการเดินทางขึ้นเครื่องไปเมืองภูเก็ตมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะค่ะเนาะ
มาในสนามบินแล้วก็รอบินอย่างเดียว
หวังว่าพี่น้องคงสิถูกอกถูกใจ
ทางหลังก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง
เนาะเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้สาวกาฬสินธุ์ต่อไปเด้อจ้ะเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะคุณตาหนวดอยู่ทางหลัง
ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้แหละเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ
คนบ่หลายปานใดพี่น้อง หรือว่ามันค่ำไปก็บ่รู้
คนก็กำลังหลั่งมาเรื่อยๆค่ะคนกำลังหลั่งมาเรื่อยๆ
อาจจะหลายช่วงบ่าย สาวกาฬสินธุ์บินหกโมงครึ่งเนาะของ
แต่ว่าสาวกาฬสินธุ์เข้ามาก่อนก็เลยบ่เห็นคนหลายปานใด
ไทยแอร์เวย์ไปภูเก็ตแวะ
แต่ว่าบัดสิขึ้นเครื่องจักแม่นมาแต่ไสพี่น้องต่อแถวปึ๊บโลด รอขึ้นเครื่องก็ได้
ไตรอาสิ
ตอนเบิ่งจั่งซี้ก็คือจั่งคนบ่หลายตอนมานั่งรอ พอสิขึ้นเครื่องแล้วพอเขาเจ้าเปิดประตูแล้วว่ารอเช็ก
อยู่
บัตรขึ้นเครื่องว่าซั้นว้าย
อยู่ลูกก็มีนะคะเขากำลัง
ต่อแถวปึ๊บโลดพี่น้องแถวยาวเหยียดอยู่จักมาแต่ไสแหน่
พาพี่น้องไปเบิ่งลูฟทันซา เครื่องบินลูฟทันซา
เอาพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้า
เป็นบัตรได้บักหลายคน ใหญ่กว่าหมู่ว่าซั่น